สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีของดีมาแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ มีพระที่พิมพ์คล้ายๆกับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขอแนะนำว่าให้ไปเลี่ยม นำมาห้อย หรือให้กับครอบครัวตัวเองห้อยได้เลยนะครับ นี่คือพระนางพญากุดอนลา จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นพระที่หลวงปู่เดินหนอิเกสาโล ท่านได้ปลุกเสกไว้ หลวงปู่เดินหนนะครับ ท่าน คือบรมครู เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งในเรื่องพุทธคุณที่ท่านปลุกเสกไม่ต้องพูดถึงครับ แรงมากๆนะครับ จะมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ลักษณะจะเป็นเนื้อดินนะครับ แบบนี้อายุพระเนี่ย ราวๆ 500-600 ปีเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเก่าและที่สำคัญเป็นของดีมากๆ พุทธคุณแรงมากๆ ในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ และที่สำคัญยังมีเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เสริมทับเข้ามาอีก เป็นของดีที่ยังหาได้ยังหาง่าย และที่สำคัญ ราคาไม่แพงเลยนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับลักษณะเนื้อนะครับ นี่เขาจะเป็นเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ นะครับ แห้งๆแบบนี้ นี่ อันนี้พิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ นี่ เนื้อหาเขาจะดูแห้งเก่านะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดิน ถือว่ายังหาได้ง่ายอยู่นะผมว่า แต่ณตอนนี้ พระเริ่มมีจำนวนน้อยหรือยังไงไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ผมหาไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ได้มีมาเยอะพอสมควรนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยได้มานะครับ ก็แบ่งเพื่อนๆพี่ๆไป จนมากระทั่งปีเนี้ย หาของแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็เลย ได้มาเช่ามาก็เก็บนะครับ ก็เก็บ ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ใครมีนะครับ ใครมีแบบนี้อยู่ที่บ้าน เจออยู่ที่บ้านหรือหาได้จากไหนนะครับ ผมแนะนำให้เอามาห้อยเอามาใช้เลย ผมบอกเลยว่าพุทธคุณแรงมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของพุทธพาณิชย์นะครับ ผมพูดได้เลยว่า เบาบาง แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของพุทธคุณ ผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าหนักหน่วงแน่นอนครับ โอเค นะครับ ใครมีรีบนำมาห้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ